ไม่ยัง
เสียงรถเจ๊จอยมาแล้วนะ
หึเจ๊จอย
เออ มาอย่างวะ
แม่นบอกผ้าแดงๆนะ
เออ
เจ้าอย่าบอกเจ๊จอยเด้อ
ไม่หยัง
มันสิมาท่วงค่าตัดหยามมันนั่นล่ะวันนี้พี่โสดมึงก็ติดต่อผู้สาวให้กูได้ไหมบ่ฮานี่ก็ได้ เคยบอกหลายเธอแล้วมาต้องชื่อมึงนี่ชื่ออะไรจ๊ะ พี่ชื่อต้อม แม่นซาด น่ารักจังเลยโอ้ยมีชุดเก่าหรือยังเดี๋ยวพี่เติมให้มาเอ้ยมวนแต่ว่าวันนี้วะบรรยากาศก็ดีพ่อมนี่ฮะเมียก็จะไปตายทั้งใดดอกแต่ละมือแต่ละเว้นสร้างมันอันนี้อยู่บ้าน ก็มาหาเล่นแถวเถียงนี่แหละลูกพี่นิ้งก็บอกว่าจากเธอว่าเมียฮานี่ไหมนัดสามโมงท่านเห็นหน้าอยู่ มาซ่าตายแท้อยู่ในเงินแก่ได้นี่ห่วงเอาต่อต่อ
โอ้ย
มาดิลงมาเฝ้าเร็วๆอย่านั่งอยู่หันอื
โอ้
ม
ย มันมาจมแท้ไม่ยังมันจมดีแท้
กูซ่าแท้นัดสามโมงแล้วนะ
โอ้ย กูก็มี
มันจะคำก่อนนะนะแล้วจะไปคุดขี้เดือนอยู่ใต้กบใต้เกียรติอยู่นะมาไหน
เวียกมีงานตัว โอ้ยเนาะของก็บ่ได้
ของหยังเอาไปสอมอยู่บ้านยังไม่เคยมา
สิเอาเงินอีก
อืมเอาก็เฮ็ดตัวญี่ปุ่นกับพังเนาะกับปั๊บเนาะจะซื้ออะไรอะไรอีกอืมสามร้อยมา
ใส่ละไอ้ไอ้นั่นกู
ไม่ยัง
ไมโครเวฟกู
คอยมันซ่อมอยู่บ้านท่านเนี่ยมาสามร้อยนี่ปั๊บ
เอ้ยเนาะ
ใบยังยี่สิบบาทเอามาอีก
ไปยังอีก
อันนี้ก็พาบัตรกี
อ่ามึงเอ้ยเนาะ
มาซ่าแท้ไปไหนมา
เออกูไปธุระมามึง
หืมหุ่นเราที่ใส่
คุณเหลือแต่ว่าสิไปหาร้านซ่อมไม้นั่นน่ะ
เราไม่ยังไหนขอสอบให้แล้วอยู่
เฮ้ยเนาะยามได้สีเดียว
บ่โดนดอกได้เงินแล้ว อันนี้ข้อปรับ อีกเก้าบาทไปซื้อรวดเมื่อกี้กัน
โอ้ แสดงกูเสียสองต่อที่สัน
เดี๋ยวทองตาเจ้าเฮ็ดเต้าญี่ปุ่นกับพังเนาะเมื่อวานนี่เนาะมือกับปั๊บเนาะก็นัดกันแล้วสองมือแล้วเนาะมื้อวันนี่ก็เฮ็ดพังมื้อนี้ก็เอาเงินมาจ่าย
เฮ้ย
ไม่ยัง
เสียงรถเจ๊จอยมาแล้วนะ
หึเจ๊จอย
เออ มาอย่างวะ
แม่นบ่ผ้าแดงๆนะ
เออ
อืมมาแล้วเจ้าอย่าบอกเจ๊จอยเด้อ
ไม่หยัง
มันสิมาทวงค่าตัดหยามมันนั่นล่ะ
เบิ่งเขาตอนเนี้ย
อืมอย่าบอกนะเราสิไปเอาเงินตัดหญ้า
โอ้ยเนาะบ่เฮ็ดหยังแล้ว
อืมสิจ่อยมาหามึงเอ้ยตายลี่อยู่ไสวะ โอ้ยเจ๊จอยอย่าเห็นอืมอย่ามาเด้อเจ๊จอยเอ้ยตาเจ๊จอยมาหาเอ้ยอืมมาอย่างงามนี่วะอืมไม่งานี่นี่อืมยืมมือนั่นบ่ได้ตัดหญ้าให้แล้วมันแล้วตายเลยบ่ได้ตัดหญ้าจะบ่มาทวงเงินเพิ่มมา
พ่อใหญ่หนิง เห็นบักต้อมอยู่บ่
เฮ้อบ่เห็น
มันไปใส่
จักจักไปไสบุ
คอยสิมาถามอันเงินห้าร้อยจ้างมันตัดหญ้ามื้อนั่นน่ะ
จักแล้วบ่เห็นดิ
มันไปใส่
บ่เห็น
คอย
ไปไสบุ
คอยสิมาทวงเงินห้าร้อยมื้อนั่นน่ะ จ้างมันตัดหญ้าน่ะ
จักบาทก็
ห้าร้อย
ห้าร้อย
แม่นเจ้าเห็นอยู่บ่ เห็นมันบ่
บ่เห็น บ่เห็นเด้
คอยบ่เชื่อนี่ โทรศัพท์มันนี่ นี่มันไปใส่
จักบ่เห็นบ่เห็นไปไสบุ
เจ้าสิบอกหรือบ่บอก บอกไหมมันอยู่ใส
จักเดี๋ยวบ่เห็น
เจ้าสิบอกหรือบ่บอก
บ่เห็น
เอ้าบอกแน่มันอยู่ใส
จักบ่เห็นดิมาบ่เห็นดิ
เอานี่สามร้อยบอกแน่มันอยู่ใสบอกแน่
เจ้าอย่าบอกเด้อว่าข่อยบอก มันอยู่ป่ากล้วยใช่แหละข่อยเมื่อเลยเด้
ไปเดี๋ยวคอยสิไปตามมันเอง
เออ
มึงบักต้อม มึงบักต้อม มึงมารอดแท้ๆมึงมือนี่มึงอยู่ใส
อ้าวเจ๊จอยมามานี่วะมาถือทางวะสิเห็นกูบ่เนาะเจ๊จอยมา
มึงอยู่ใสมึงอยู่ใสมึงอยู่ใสนั่น บักต้อม มึงอยู่หันบอกมึงออกมาเลย
ไม่หยัง
มา
ไม่หยังจี้จะไม่ให้หยัง
มันว่างขาตัดหญ้ามือนั่นล่ะห้าร้อยนั่น
สัญญา สัญญาอยู่ไส
อยู่สวนนั่นเด้
โอ้ชนเจ้าน่ะบ่
จ้างไปตัดหญ้าตัดมาแล้วเนี่ย
มื้อนั้นน่ะ
อืม
อื้อฝนตกข่อยลืมขึ้นไปมื้อนั้นน่ะ
เอาเงินมาคืนเลย
เงินคืน
แมน
บ่มีเจ้
เอามาบ่เสื้อดอก
บ่มีอีหลีมีบ่เงิน
บ่กูบ่เสื้อไหนไหนไหนนี่เลยเงิน เอามาเลย ยังมันครบ
ต้องข่อยชาบาท
มึงจะเอาไปหยัง
เงินข่อยเนาะ
นี่ก็บ่ครบ อีกสองร้อย
ไปตัดอีกมื้อหน้าบ่ได้บ่
มื้อนี้กูบ่ให้
บ่ให้ติ
มื้อหน้าจังว่ากันไหม
มื้อหน้า
แมนกูบ่ให้เด้อมื้อนี้นะมื้อหน้าว่ากันไหมไปเลยเด้อ
บ่ให้ติ อืมเจ๊จอยมายึดเงินมาหาทางซีนมึงเอ้ยเหลือชาบาทกูเป็นยังลูกพี่หนิงอะลูกพี่หนิงก็เท่บอกนะนะกูว่านะขนาดกูมาลีต้นกล้วยยังเห็นมาลูกพี่หนิงก็คักมืออื่นมาเนี่ยล่ะกูสิเล่นงานลูกพี่ ลูกพี่หนิงมึงก็บอกว่าอยู่นี่นะก็มาบอกว่ามาอยู่อะแม่นซาดลูกพี่